ได้ไงใจดำตายใช่ป่ะรวยแล้วก็ต้องแบ่งปันกันบ้างสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นในสังคมเรา ผมไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วยที่จะไม่ให้หมอลำไปร้องเปิดวงไม่ให้หมอลำไปร้องไม่เห็นด้วยสิ่งเหล่านี้ต้องให้เขาไปร้องการที่เขาเอาไปร้องเพลงเนี่ยมันสนับสนุนเพลงของเรา ไปเล่นในผับวงน้องๆรับเงินเดือน10,000เนี่ยไปห้ามเขาเล่นได้ไงไปเก็บเงินเขาไปเก็บอะไรใช่ป่ะ มันต้องเห็นใจกันอยู่ในวงการแล้วไอ้เพลงเนี่ยมันสร้างมาเพื่อให้ความสุขคน มันไม่ได้สร้างมาเพื่อมาเก็บเงินร่ำรวยกันใหญ่โตนะใช่ไหมฮะ
ไม่แต่ว่าบางคนก็จะมองว่ายังคงเป็นลิขสิทธิ์ของทางบริษัท
ผมกับแกรมมี่เป็นลิขสิทธิ์ร่วมกันเป็นเจ้าของร่วมกันครับนะ
ถ้าพี่เสกโอเค
เป็นเจ้าของร่วมกัน แน่นอน
ไม่กลัว
ไปถามเขาได้เลย
ตอนนี้เพลงพี่เสกที่มีลิขสิทธิ์อยู่ประมาณ
ผมจะเล่าให้ฟังนะอันนี้พูดตามหลักการเนี่ย เขาไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่จะห้ามศิลปินที่จะเป็นเจ้าของเพลงไปร้องเพลงของเขาเองไม่มีทางไม่มีสิทธิ์ไปห้ามเขาได้ ไปห้ามแค่พูดก็ผิดแล้วบริษัทใหญ่โตแค่ไหนก็พูดก็ผิดห้ามศิลปินในกอเจ้าของเพลงอ่ะสมมุติว่าอะไรก็แหละรักเธอแต่เธอไม่รู้ไปให้ไม่ห้ามให้เขาร้องเพลงถ้าคุณไปห้ามเขาแม่เขาร้องเพลงแล้วเขาจะให้ใครร้อง เขาก็เป็นเจ้าของเองถูกป่ะ อันนี้ผมต้องฝากไปถึงเจ้าของบริษัทเทปอะทุกบริษัท ไม่ได้ห้ามเจ้าของเพลงเขาร้องเพลงผิดมาก ผิดมากผมจะบอกให้ถ้ามีกฎหมายแบบนั้นก็ต้องไปแก้กัน นี่ละโทษกรรมเขายังเดินประท้วงกันใหญ่โตไอ้แค่กฎหมายห้ามไอ้ศิลปินตัวเองร้องเพลงเองกฎหมายขี้ประติ๋วแค่นี้เขาจะแก้ไม่ได้อะแก้ได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่อารุ่มมารวยกันไปอยู่เมืองไทยด้วยกันเป็นคนไทยด้วยกันต้องอารุ่มมารวยกันอย่าให้เขาต้องไปเดินถือป้ายประท้วงอยู่หน้าบริษัทแล้วบอกว่ามึงไม่ให้กูร้องเพลงได้ยังไงไม่ได้อย่าทำอย่างนั้นเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้